สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกับช่อง Notemarukung อีกแล้วนะครับ นี่เลยสำหรับวันนี้ก็ยังวนเวียนอยู่กับกล่อง VMax Climax นะจ๊ะ กล่องนี้ก็เป็นกล่องที่ 4 แล้วนะจ๊ะ ที่เราจะเปิดกัน งั้นเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะจ๊ะ ว่ากล่องนี้เราได้อะไรกันบ้าง มาเลย มาเปิดกันก่อนชวบปึ๊บขอตัดกันนะชุบโอเค3กล่องที่แล้วเปิดกันไปยับยับเลย มากล่องนี้เราจะได้อะไรกัน แกะก่อนแกะก่อนชุดโอเค แกะเรียบร้อยแล้วไปลุ้นกันเลย โอ้โห เราเปิดกันเยอะมากเลยนะครับสำหรับกล่องนี้ มาเลยมาเลยซองที่แล้วเนี่ย กล่องที่แล้วกล่องที่แล้วไม่ใช่ซองที่แล้วกล่องที่แล้วซองแรกมา CHR เลยกล่องนี้มีอะไรบ้างนี่ไปจิกุคันเบ็ดทันเดอร์สแล้วก็ Reverse Holo เป็นโอ Energy Wash โอเค มาจ้า เปิดกันต่อเนื่องกันไปเลยทีเดียว นี่ พื้นฐานจิตนะจ๊ะโบวาลุน มาวีฟแล้วก็เป็นโอ้ถุงมือปัดเป่าเพศภัย แล้วก็อันสุดท้ายเฮ้ยอามาอามา โอ้หมีต่อเนื่อง นี่ไงโอเค มาแล้วตัวที่หนึ่งปึ๊บ มาจ้า Energy เล็กเอ้ย โมโคโค มาซามาโยรุแล้วก็เป็นเทิร์ฟสเตเดียม แล้วก็โอ้มาอีกแล้ว RR มาจิตหรือเปล่า หรือเป็นมิมิคิวมิมิคิวนี่ไงมิมิคิวใบที่สองนี่ชุบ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 SR แทบจะไม่ค่อยได้เลยนะครับ คาโอลิโปออโรราเอเนจีพัดหมุนวน แล้วก็โอโคบาออนหรือเปล่า ไม่ใช่เป็นน้องวัวกระทิงเคนทาโรสไม่ใช่ Reverse Holo เป็นมาโฮมิวโอเค ไปไปยาวไป ยาวไปชวบนี่ซันจิมุชิ คิมแกน นี่เราเพิ่งได้ RCHR ไปนะจ๊ะ มาแล้วการค้นพบของนักผจญภัย เฮ้ย เฮ้ย มา CHR มา มาเอ้ยมีข้างหลังด้วยอ่ะข้างหลังเป็น Reverse Holo เอาข้างหลังออกก่อนเป็นนี่ฟีโอนี่นะจ๊ะแล้วก็อันนี้เดี๋ยวขอเก็บซองไว้ก่อนเพราะว่ามันเป็น CSR โอ้โหกล่องนี้ก็มาไวเกินพอๆกันเลยซองที่เท่าไหร่เองซองที่5อ้าวไปต่อไม่เป็นไรเก็บไว้ลุ้นทีหลังนะจ๊ะ นี่ฟึบ ชุบ Energy พืช ฮิโตคาเงะ ทันเดอร์สแล้วก็เป็น Energy พืชโอ้โหมาคู่กันเลยนะ Aurora Energy แล้วก็โอ้โหน่าจะเป็นหมีครั้งเดียวหรือเปล่า จิกุบซากุมะนี่ไง โอเคไป ลุ้นกันต่อ ไปจ้าเปิดกันยับยับกล่องนี้ ฟึบ Energy สายฟ้า คาจิชู โยมาวาลุนี่ผ้าคลุมยอดทนแล้วก็โอ้ทันเดินไปก็เซครอมหรือเปล่าฟึบนี่เซครอมไป เปิดกันเพลินนะครับผม Energy มัด จีเมเรียนท่านประธานโลสกล่องที่เราได้คู่กับมุกเกน VMAX นะครับแล้วก็ Energy Speed ไว้สุดท้ายอ้าวน้ำอีกแล้วน้ำที่ออกมาแต่ไม่เคยได้Quick Shooter เลยอินเทเอ้ยมาแล้วอินเทอินเทเย้ไม่ใช่คิงด้านาแตก ไม่ยอมมาเลยจริงๆฮะอินเทเนี่ย อะไรกันครับเนี่ย อินเทคุณจะไม่มาให้ผมหน่อยเหรอ ยังไม่ได้เลยนะจ๊ะกับบอสเนี่ยบอส เชอรินโบ รัช เทอร์โบแพทแล้วก็เฮ้ย Triple R Triple R โอ้โหปิกาจูอีกแล้วคุณจะมาทุกกล่องอย่างนี้ไม่ได้นะจ๊ะคุณก็มาเยอะเกินนะจ๊ะปิกาจูเนี่ยอ้าว CHR ด้วยอ่ะไป เอาสายฟ้า สายฟ้าตัวไหนเอ่ย อ่ะ1 2 3โอ้ยยังไม่ได้พอดีเลยทันเดิร์ดเพราะว่าครั้งที่เราได้แต่ชาวเวอร์สไปโอเคไม่เป็นไรคุ้มคุ้ม ภูยังไม่ซ้ำจ้าไม่เป็นไรฮะเปิดกันต่อไป โอเคมา ดาคูมะ เอรูเอโด Twin Energy R R R ซาเชียนไหมซาเชียนไหมหรือว่าอาเมกาหรือว่าอาเมกา อ้าวแฮปปี้นัทไปเลยแฮปปี้นัท น้องไข่เรานี่เองเอ้ย CSR อีกแล้ว โอ้โห มาคู่ๆกันเลยอ้าวไป โอ้เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ เซครอมกับ N หรือเปล่าฟุบเอ้ยเซครอมกับ N มายังไม่มีเหมือนกันนะจ๊ะ ลุ้นกันต่อ โอเคไปฟุบ โบวาลุน ทัชชู เลเวลบอลแล้วก็เอ้ย triple R มาแล้ว triple R มาขาว พอจังหวะที่ไม่มีก็ไม่มีพอมาปุ๊บ นี่จะได้2 deck ละ ฟุบโอ้ยูกิคาบุริ โอเคกี่ใบแล้วเนี่ย1 2 3 4 5โอ้โหมากัน5ใบ5ใบ นี่ก็มากันเยอะเกิน อ่ะ Energy มืด บิลิลิดามะ คุลาละแล้วก็เป็น หอคอยจู่โจมครั้งเดียวใบสุดท้ายใบสุดท้ายเป็นเขียวอีกแล้ว อ่ะลุ้นกันเลย1 2ปื้ยแอปเปิล คุณจะมาหลอกหลอนบล็อกเว้นบล็อกแบบนี้ก็ไม่ได้นะจ๊ะ ไอใบที่ต้องการเนี่ยไม่ออกมาให้บ้างเลยอยากได้โบสมา Energy ไฟโคคูนเมซอน เมซอนใช้งานนะจ๊ะเฮ้ยโอ้ Two Scrapper โอเค ใบสุดท้าย RR อีกแล้วมาจิตนี่ไง โอ้โห แทบจะครบแล้วเนี่ย โอเค ไปต่อ มาโปวาลุน Energy Stone ชีบะแล้วก็อ้าวแล ลุ้น โอ้บูลาโอสไปรู้เลยยาวๆอย่างเงี้ยอันเดียว แล้วก็เป็นเอ้ยเลเวลบอลแบบ reverse holo เฮ้ยใส่ deck ใส่ deck สวยงามสวยงาม มาเลยลุ้นกันต่อ ชเวฟฟอบมาโฮมิว โบลิน แต่เสียงสะท้อนแล้วก็เฮ้ย RR อีกแล้วอ่ะ RR อีกแล้วอ่ะใบสุดท้ายดูใบสุดท้ายก่อน เมซอนเอ้ยสวย reverse holo อ้าวใส่ deck ใส่ deck แล้วก็ โอ้มารุยาคุเดะเอ้ยไม่ใช่ บาชาโม น้องไก่น้องไก่1 2 3 4 5 6 7กับอีกกี่ซอง1 2 3 4 5ซอง เอาไปต่อลุ้นกันลุ้นกัน ฮึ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  ฉีบปุ๊บ Energy จิตนะจ๊ะเดวิล ทางเกลือสู่ยอดเขา เฮ้ยจุ๊บโอ้โหเคอรีใบสุดท้ายโอ้โดทาคุณนี่ก็มาบ่อยเกินโดทาคุณเนี่ย มา เฮ้ยเรายังไม่ครบเลยยังขาด CHR อีกหนึ่งใบ Energy น้ำมาอีกะ เมลิฟ ฟึบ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 เอ้ยลูลีนะ แล้วก็ โอ้โห ธาตุพืชธาตุพืชธาตุพืชโคโรท็อก เอ้ยไม่ใช่อีออฟ1 2 3 4 5 6 7 8แล้ว8ใบแล้ว8ใบแล้วเอามาลุ้นกันต่อ จะหลุดเลทไหมเนี่ยกล่องนี้หรือว่าเรา จะไม่ได้ SR อีกหรือนี่มา Energy เล็ก โดมิเลอร์ ลูกโป่งฮึบเอ้ย Energy จู่โจมต่อเนื่องแล้วก็ โอ้โหแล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  ลุ้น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 โอ้มอสโน นี่ไงนี่ไง อินเทเลียนเนี่ยไม่มาเลยไม่มาให้เห็นเลยนะอินเทเนี่ย อินเทคุณไม่มาเลยนะ มาจ้ะลุ้นกันต่อเอ้ามา ชาวเวอร์ส ไทเลส มาสตา โอ้โหอีออฟหรือเปล่าฟุบไม่ใช่เคเซเลีย แล้วก็เป็นเอ้ย CSR มาแล้ว มาแล้วอ้าวไฟอีกแล้วลิซาดอนอี เป็นไงล่ะลิซาดอนไง ใบที่3โอ้ย สนุกสนาน โอเค นี่ลุ้นกันถ้าออกไอ้นี้อันนึงครับโอกาสที่เราจะได้ SR นี่ช่างลิบหลีซะเหลือเกินโอเคมาเลยบีเดล กล้องสองทางใกล้ Energy จูโจมครั้งเดียวอ้าวเรียบร้อยอด SR อดเลยอดเลย มังกรมังกร โอ้เลควาซ่าเห็นหัวละอี ไปสุดท้ายเป็นโอ้ Twin Energy แบบ Reverse Holo มา ลุ้นกันดึมดึมดึม ซองสุดท้าย CSR ชวบ เอ้ย อะไรเอ่ย อ้าว มุเกนหรือเปล่าไม่ใช่หมีหมี ไม่หมี วีเอ้ยแบ็กกี้ก็ได้นะแต่ว่าอาจจะเป็นแบ็กกี้ แต่ว่าขอดูนิดนึงว่า V Max เนี่ย V ด้วย แบ็กกี้เอ้ย สวยงาม ไม่ซ้ำนะจ๊ะ โอเคอยู่ ชอบเลย ใบนี้ โอเค ก็สำหรับกล่องนี้นะครับ บอกเลยว่า ผ่าน เพราะว่านี่เราได้การ์ดนี่เลย 3 ใบนี้ผมเก็บหมดอยู่แล้ว แล้วก็ใบนี้ก็ไม่ซ้ำนะครับ แล้วก็ เราจะได้นี่เลย ชุดุม เลควาซ่าใบนี้นะครับ ซึ่งจะเป็นอีก art หนึ่งซึ่งจะไม่เหมือนกล่องสายน้ำแห่งนภา แล้วก็ได้บัตรเร็กนะครับ ที่เป็น V Magic แล้วก็ V Max ที่เป็นน้ำนะครับ โอเค ก็ถือว่าเป็นการ์ดที่ใช้เล่นได้นะจ๊ะ โอเค ก็สำหรับวันนี้นี่เลย คุ้มคุ้มคุ้มไม่ซ้ำเลยนะจ๊ะ โอเค ก็สำหรับคนที่เข้ามาดูนะครับ วันนี้ผมรบกวนให้กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่ไม่พลาดคลิปต่อไป แล้วก็สำหรับกล่องหน้าเดี๋ยวเราก็จะมาเปิดกล่องนี้กันอีกนะจ๊ะ เรามาลุ้นกันว่าเราจะได้การ์ดอะไรสำหรับวันนี้สวัสดีครับฟุ้งฟิ้ง